ดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมาพบพ้อกับสาวเดือน ในรายการสาวเดือนอยากเล่านะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ได้เนาะ มื้อนี้สาวเดือนมีเรื่องที่สิมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ ทุกคนนะ ครอบครัวหนึ่งนะคะ ของนายสำราญกับนางสบายนะคะ นายสำราญกับนางสบาย เอิ้นสั้นๆ ก็คือนายลานกับนางใบนะคะ ทุกคนนะ ชื่อจริงเพิ่นก็สำราญกับนางสบายนะคะ เฮาสิเอิ้นชื่อเล่นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นายลานกับนางใบนี่แต่งงานกันอยู่กันมาโดนหลายปีแล้วนะคะ ทุกคน นายลานนี่บ่ฮู้ดอกว่าเชื้อสายนางใบนี่เป็นแนวใดนะคะ ก็อยู่กันมาหลายปีแล้วล่ะ มื้อหนึ่งเกิดอันแม่นางใบนี่ล้มป่วยลงนะคะ แม่นางใบก็เอิ้นนางใบไปหากับลูกเขย แต่ว่าเข้าห้องเข้าหม่องนอนของแม่ แม่ก็เอิ้นนางใบเป็นการส่วนตัวนะคะ ไปคุยกันสองต่อสอง สิสั่งเสียสั่งลาจั่งใดกันกะ พอนางใบเข้าไปแล้ว แม่ก็เลยเว้าขึ้น ใบเอ้ย ว่าซั่น แม่ขออันโตเรื่องหนึ่งได้บ่ ว่าซั่นว่า แม่เว้าขึ้น นางใบว่า แม่ เจ้ามีเรื่องหยังสิขอข้อยก็เว้ามา อันทางแม่ก็เลยเว้าขึ้น โอ้ย แม่อยากขอโตแล้วลูกเอ้ย แม่สิบ่ได้อยู่นำโตยืนยาวแล้วก็ได้ รับขันให้แม่แหน่ลูก ว่าซั่นว่า รับขันให้แม่ซะลูกเอ้ย แม่ก็มีลูกผู้เดียว แม่บ่มีหลายคน คันโตบ่รับขันรับหยังให้แม่นี่ แม่นี่แย่แท้ๆ แม่นี่ทรมานแฮง นางใบนี่ก็บ่ฮู้ดอกว่าขันหยังนะ นางใบบ่ฮู้ว่าขันหยัง เพราะนางใบนี่อยู่นำแม่มาก็บ่ฮู้ว่าแม่เป็นหยัง พอเริ่มเป็นสาวก็แต่งงานออกไป บ่ได้รู้เรื่องว่าแม่นี่มีขันมีเชื้อสายจั่งใด เพราะว่าแม่นี่ฮักนางใบแฮง ปิดบังเรื่องนี้ตั้งแต่น้อยๆ บ่ให้ลูกฮู้ แต่ว่าถึงขั้นตอนเจ้าของสิไปแล้วก็เจ้าของก็ทรมานแฮงหลายโพด ทรมานคักหลาย ก็เลยเอิ้นลูกมา คันนั้นก็บ่บอกว่าเป็นอันฮับขันหยัง ทางแม่ก็บ่เว้าให้ลูกสาวฟัง นางใบก็บ่ถามคือกันว่าขันหยัง เพราะว่าขันธรรมดานี่ก็ นางใบก็คิดว่าขันบูชาปู่ย่าตายายธรรมดา เพราะว่าที่ผ่านมานางใบก็บ่มีพิรุธไปในทางผีทางหยัง นางใบก็รับปากแม่ ได้แม่ ว่าซั่นว่า ทางแม่ก็เลยเอาขันมาเป็นดอกไม้ดอกหยังนี่ละ อยู่ทางในจาน เป็นดอกไม้ เป็นคล้ายๆ กับเป็นหลอดใส่น้ำมันหรือใส่หยังนี่ละ อยู่ทางใน ในจานก็ได้ นางใบก็บ่ได้ใส่ใจดอก พอแม่ยกให้ นางใบก็ยกมือสาธุฮับเอาขัน พอฮับเอาขันแล้ว แม่ก็เลยขอบบุญขอบคุณขอบใจลูกคัก โอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อลูกเอ้ย ว่าซั่นว่า ขอบใจหลายๆ แม่ก็สิได้ไปดีมีสุข แม่สิบ่ได้ห่วงหน้าห่วงหลัง ว่าซั่น แม่เป็นผู้เว้า ลูกก็บ่ได้สะกิดใจหยังละ แม่เว้าจั่งซี้ก็ได้ ก็เลยฮับเอามานะ พอบ่ฮอด 3-4 มื้อแม่ก็จากไปโดยที่บ่มีอาการที่แบบว่าห่วงหาอาทรกัน แม่ก็ไปแบบสงบนั่นล่ะ บ่เจ็บบ่ปวด ไปแบบธรรมดา คือจั่งผู้เฒ่าชรา เอิ้นว่าเฒ่า เฒ่า ไปแบบมีสติ ไปแบบสบายจักหน่อย บ่ได้ทรมานหยังหั้นล่ะ นางใบก็เลยบ่ห่วงบ่หยัง พออยู่ไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ นางใบก็มีอาการนะ มีอาการแปลกๆ นางใบนี่ก็บ่ได้เว้าให้ผัวฟัง ตั้งแต่ฮับขันมานี่ ทางผัวก็ฝันแปลกๆ อยู่ว่ามีแม่ญิงผมยาวๆ ผมสยาย หน้านี่เป็นตาย้าน ร่างนี่ซูบผอม ผมยาวๆ ตาถลนออกมา ตาถลนออกมา ย่างไปย่างมาอยู่ในเฮือน ผัวนี่ย้านในความฝัน ก็เลยมาเว้าให้เมียฟัง โอ้ย ใบ อันอ้ายฝันเมื่อคืนนี่ว่ามีแม่ญิงเป็นผีเด้ ผมยาวสยาย ตาถลนออกมา ร่างกายซูบผอม ย่างไปย่างมาอยู่ในเฮือนเฮา ว่าซั่นว่า อ้ายบ่เคยฝันแบบนี้มาจักเทื่อ มีเมื่อคืนนี้อ้ายฝัน โตบ่ผิดสังเกตแหน่บ่ อ้ายคือฝันแปลกๆ แท้ โตมีแนวผิดสังเกตอยู่บ่ ตั้งแต่แม่ตายไปนี่ อ้ายฝันแปลกๆ ตั้งแต่แม่ตายไป ว่าซั่นว่า ทางหลานเว้าให้เมียฟัง เมียละเว้าขึ้น โอ้ย ข้อยก็บ่ได้ฝันหยังแล้วเฮ้ย แม่เพิ่นก็ให้รับขันรับหยังมา ตั้งแต่รับขันมาก็บ่ได้อันฝันได้หยัง แต่ว่าใบก็บ่กล้าเว้าความจริงให้ฟังว่าเจ้าของนี่มีอาการแปลกๆ ย้านผัวย้านไปอีก เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผัวก็เว้าแล้วว่าฝันเห็นผี ทางเจ้าของก็บ่มั่นใจดอกว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าเจ้าของก็ฮู้โตดีว่าอาการแปลกๆ อยู่ในภายในร่างกายเจ้าของ พอกะนั้นใบก็เลยมาสะกิดใจเจ้าของว่า โอ้ย แม่เอาขันหยังให้เนาะ ว่าซั่นว่า ใบนี่ก็เลยมีอาการแปลกๆ ตกยามกลางคืนมาเป็นอยากหิวๆ เป็นอยาก บ่อยากสนใจผัว เป็นอาการหงุดหงิด เป็นกระวนกระวาย อยากออกไปทางนอก แต่พอเจ้าของหลับไปก็บ่ฮู้เมื่อดอกนะ เจ้าของหลับไปก็บ่ฮู้เมื่อว่าเจ้าของนี่ได้รับขันหยังมา ตกกลางคืนมานี่ นางใบนี่หลับคือจั่งคนปกติ แต่ว่าจิตของนางใบนี่หลับคือคนปกติ แต่ว่าในร่างของใบนี่มันบ่แม่นบัดนี้ มันบ่หลับไปตามนางใบ จิตส่วนหนึ่งก็อยากกระวนกระวายออกไป พาร่างของใบนี่ออกไปทางนอก ออกไปก็เป็น ออกไปแต่หัวละ เป็นกระสือละ คืนมาเป็นกระสือถอดหัวออกไป หาอยู่หากิน หากบหาเขียด หาจับไก่จับหยัง กินงัวกินควายไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว บัดนี้เจ้าของกลายเป็นกระสือ นายลานนี่ พอนายลานนอนก็นอนหลับ นายลานนี่ก็บ่ได้สังเกตเมีย บ่ได้สังเกตเมียปานใด พอรุ่งมื้อใหม่ถัดไปเนาะ ชาวบ้านชาวช่องเขาสังเกตว่ามีสัตว์ตายอยู่ในบ้านในช่องในเฮือนในซาน เขาก็แจ้งข่าวผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านประกาศ โอ้ ช่วงนี้นะ ไก่ข้อยก็ตาย งัวข้อยก็ตาย เป็นหยังคือมีแต่แนวตาย แล้วไส้พุงมันหายไป บ่ฮู้สาเหตุ ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศทางอันไมโครโฟนเว้าให้ไทบ้านรับทราบให้ป้องกัน มันมีเรื่องบ่ดีเกิดขึ้นในหมู่บ้านเฮาแล้วเด้อ ป้องกันเอา ว่าซั่นว่า ผู้ใหญ่บ้านเว้า ตกกลางค่ำกลางคืนมาให้อันดูแลให้รอบคอบเฮือนไผเฮือนมันเด้อ ว่าซั่น ผู้ใหญ่บ้านก็เว้าแบบนี้ ได้แต่เว้าแบบนี้ แต่ว่ากลางคืนมานี่บ่ยอมลดละนะ กระสือตัวนี้แฮ่งไปกินอีก กินงัวกินควายเขาอีก ตาลานนี่ก็นอนบ่ได้หลับจับบ่ได้ตื่น บ่ได้สังเกตว่าเมียเจ้าของเป็นจั่งใดมาจั่งใด เจ้าของก็บ่ฝัน ตั้งแต่มื้อนั้นก็บ่ฝันเลย ก็เลยนอนหลับ พอไทบ้านไทช่องเขาสังเกตมา ในกลางนะคะ ในกลางหมู่บ้านสังเกต มีคนสังเกต มีคนป้องกันดูแลใน คล้ายๆ เป็นยามให้ไทบ้านไทเมือง เดิกๆ มาก็สิมีคนไปจอบเบิ่งแสงนั่นแสงนี่ เขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกระสือนั่นแหละ เพราะว่าไทบ้านไทเมืองเขาก็พออ่านออก เว้าทำการตายแบบนี้มันก็ต้องมีบ่ผีกระสือกับผีปอบสองอย่างนะ พากันไปดักไปเป็นยามไปเกาะกลุ่มกันดักซอมเบิ่ง เพราะว่าระยะที่ผ่านมาน่ะ โอ้ ล้มหายตายจากไป งัวควายไก่ไทบ้านตาย แต่ละมื้อนี่ตายซุมื้อ นายกลางนี่ก็ถือปืนไว้อย่างดี นายกลางกับพวกก็ดักซุ่มอยู่ในคอกไก่คอกงัว ไปดักซุ่ม ยายศรีนี่ก็มีงัวมีไก่ เฮือนหลังนี้มีงัวมีไก่หลาย ก็โดนกินมาแล้วล่ะ มื้อก่อนนั่นก็โดนกินแล้ว มื้อนี้อีกมันก็มีคนมาดักซุ่ม นั่นคือนายกลางมาดักให้ยายศรีกับไทบ้าน ลูกยายศรีก็ดัก สามสี่คนละดักอยู่ในเฮือน เดิกปานใดก็บ่ยอมนอนดอก เพราะว่าดักเบิ่งอยู่ มันต้องมาอีก ว่าซั่น นายกลางเว้า ยายศรีก็เว้าคือกัน เฮาซุ่มอยู่นี่ละ เดี๋ยวมันก็มา มันเคยกินหม่องใดมันก็สิมาหม่องนั่นล่ะ บ่เป็นปอบกับกระสือนี่ล่ะ นายกลางเว้า นายกลางจับปืนพร้อมที่จะเล็ง ปืนนี่ก็เป็นปืนอาคมเด้พี่น้องนะ เพราะว่าการตายของงัวของควาย หรือว่าเป็ดหรือว่าไก่นี่ มันตายผิดแปลกแหวกแนวไปกับอันสัตว์ ว่างูก็บ่แม่น ไทบ้านไทเมืองก็ไปหาอาจงอาจารย์ก่อนหน้านี้ ก็เลยนายกลางนี่เป็นผู้นำทางพาไปหาอาจอกอาจารย์ ก็ได้ปืนอาคมมา ลูกปืนใส่อาคม นายกลางพร้อมที่จะลั่นไกตลอด คันแม่นเห็นอันใดชอบมาพากล เล็งไปในคอกไก่ทั้งคอกงัวก็บ่ไกลกัน เพราะนั้นมันก็เลยมาตามเป้าของนายกลางวางไว้พอดี นางใบ หัวนางใบนี่ลอยมา ตาแดงมะเกือก ไส้ก็พุ่งห้อยมา เป็นแสงมานะ วืบวาบ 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 เข้ามาในคอกงัวก่อน คอกงัว ไปวนเวียนอยู่กับงัวกับควาย พอแต่สิเข้าไปในท้องก้นอัน ใต้ท้องงัวท้องควาย แล้วก็นายกลางนี่เล็งปืนใส่หัวกระสือ ไปโดนอัน โดนกระโตอันกลางหัวพอดีเลยนะคะ เฮ็ดให้กระสือนี่ โอ้ย ฮ้องบ่ออกเลย กระสือนี่อึบ ตกลงใส่ดิน เพราะว่ากระสุนนี่เป็นกระสุนอาคมนะคะทุกคนนะ ปราบกระสือนี่ หัวว่างคอลออยู่หั่นเลย วิญญาณกระสือนี่บ่ได้อยู่ในหัวแล้วตอนนี้ วิญญาณกระสือนี่ออกจากกระสือไปแล้วเรียบร้อย บ่ได้ว่าสิอยู่ในอันกระสือ วิญญาณนี่ก็ถืกอันลูกปืนอาคมของอาจารย์นี่ โอ้ย เจ็บหนัก พออาจารย์ฮู้ว่าลูกกระสุนนี่เจาะหัวกระสือเรียบร้อย เอาหัวกระสือนำไปเลย พอสิฮู้ว่าเป็นนางใบละ ขึ้นไปหานายลาน นายลานก็ตกอกตกใจ บ่คิดว่าเมียเจ้าของเป็นกระสือ อาจารย์ก็เลยมาทำพิธีล่ากระสือตัวนี้ เพราะว่าเป็นวิญญาณ บัดนี้บ่ได้สิงร่างยายใบและนางใบแล้ว อาจารย์นี่ก็เลยมาทำพิธีไล่กระสือตัวนี้นี่ออกจากบ้านจากเมืองไป นางใบนี่ตายนะ เพราะว่าคันผีกระสือนี่ คันถืกช่วงระยะเป็นกระสือ คันคนมีอาคมยิง หรือว่ามีคาถาอาคมเฮ็ดให้กระสือนี่ตกอกตกใจ หรือว่าตายไปในระหว่างที่ถอดหัวอยู่นี่กะ คนคนนั้นก็สิตายไปนำ คนคนนั้นก็สิตายไปพร้อม คนที่เป็นเจ้าของร่างนะคะ ส่วนกระสือนี่เจ็บหนักก็บ่ทันตายดอก อาจารย์นี่ไปปราบนำหลังนะ เรียบร้อยนะคะ นายลานตกอกตกใจ บ่คิดว่าแม่เฒ่าสิมอบอันขันนี้ให้นางใบนี่เป็นกระสือนะคะทุกคน นางใบนี่ก็พอสิฮู้ว่าเจ้าของเป็นกระสืออยู่ดอก แต่ว่ากระสือตัวนี้เนี่ยมันดุร้ายขนาดเลย ออกไปกินติดๆ กัน เฮ็ดให้เจ้าของร่างอันนี้นี่ตายไปแบบกะทันหันทันด่วน นายลานนี่ฮ้องไห้กับเมีย กระสือนี่ก็เลยอาจารย์ปราบได้นะคะ ไปสู่ภพภูมิ บัดนี้สาวเดือนสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ เรื่องนี้จบไปด้วยดีนะคะทุกคนนะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไป อันนี้ก็เป็นครอบครัวของนายลานกับนางใบมาพบกับกระสือกับรับขันของแม่นะคะ ได้จบไปเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ